สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับก็นานๆจะได้เจอกัน ในรูปแบบของวัวสวยงามแบบนี้นะครับ นะบอกได้เลยว่าวันนี้ สวยแน่นอน รับประกันในเรื่องของความสวยพี่น้องครับ เรื่องของ เฟรม เรื่องของ body นะฮะ เรื่องของ มัดกล้ามเนื้อนะครับ กระดูกแข้งขาเนื้อหนังวันนี้รวมอยู่ที่นี่แล้วพี่น้องครับนะฮะเป็นอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับ บ้านเราเรียกว่าบราห์มันเลือดร้อยนะครับผม วันนี้มีทั้งหมดสองตัวครับ นะฮะ ทั้งหมดสองตัวเป็นราคาแบ่งราคาแยกนะครับหรือถ้าจะยกทั้งสองตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนไปชมตัวแรกพี่น้องครับขออนุญาตแจ้งพิกัดนะฮะ พิกัดอยู่ที่อำเภอ บางละมุงจังหวัดชลบุรีพี่น้องครับตรงนี้เรียกว่า หนองปลือห้วยใหญ่หนองปลือนะครับหนองใหญ่นะฮะ อ่า นั่นแหละครับพิกัดวัวอยู่ตรงนี้ฮะอาจจะเข้ายากนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเคยถ้าใครไม่เคยมาเนี่ยหลงแน่นอน นะครับ ก็ add ไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ขอ location ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านเชื่อ ในพูดจาภาษาวัวนะครับซึ่ง เคยได้รับฉายาอยู่แล้วนะครับว่ารีวิววัวตรงปกทุกตัวนะครับ ถ้าเชื่อแล้วก็สามารถปิดแล้วก็นัดวันส่งได้เลยเช่นกันพี่น้องครับ นะฮะสองตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมพาดูทีละตัวแล้วก็ดูใบเพชรแล้วก็แจ้งราคาพี่น้องครับ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยครับผม ครับผมพี่น้องครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วัวคู่นี้เป็นแม่ลูกกันนะฮะ นะครับวัวคู่นี้เป็นแม่ลูกกัน นะครับ ผมให้ท่านดูตัวแรกตัวที่หนึ่งเลยนะครับนะฮะ Miss T E T R R number เจ็ดห้าพี่น้องครับ เกิดเมื่อ November วันที่ยี่สิบเก้า สองพันสิบเจ็ดพี่น้องครับ พ่อของเขาคือ มิสเตอร์ เอส เค สามห้าสาม นะครับ เป็นสายของวอร์ดบาโว หนึ่งทับศูนย์เก้า นะครับ สายบนขึ้นไปก็ เอส เค อเมริกา เจ็ดสามศูนย์ทับเจ็ด พี่น้องครับ นะฮะ สายของ เอส เค ในเรื่องของพันธุกรรมไม่ต้องห่วงครับ ทีนี้มาดูสายล่างนะครับ แม่ของเขาคือ ที อาร์ อาร์ หกสามทับห้าหก นะฮะ นะครับ พ่อก็เป็น เอส เค สี่หกหก นะครับ ส่วนแม่เป็นลำพญากลางนะครับผมนะฮะ สายพ่อก็ B เอ่อ สายพ่อของแม่เนี่ยนะครับ ก็เป็น บี บี บอนสันครับผมนะฮะ ส่วนสูง อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบนะครับ เพราะว่า วัวมันค่อนข้างที่จะลึกมากๆครับ เพราะฉะนั้น มันอาจจะดึงสายตาท่านให้ดูดูว่าเตี้ยไปนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย วัวเนี่ยมีความใหญ่ความหนาความลึกเป็นพิเศษเลยนะครับ ถามว่าใช่วัวขุนหรือไม่ตอบเลยว่าไม่ใช่นะครับ นะที่นี่กินแค่ เปลือกสับปะรดกับหญ้าสดนะครับ อาหารข้นไม่ได้กินเลยนะครับ ที่นี่อยู่ใกล้เมืองพัทยาพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น อาหารที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆครับนะฮะวันหนึ่งเนี่ย คุณลุงบอกว่าหลายกล่องเลยนะครับ ต่อวันต่อตัวเนี่ย เปลือกสับปะรดผลไม้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ สถานะคือท้องว่าง นะครับ สถานะคือท้องว่างนะฮะ ใครที่สนใจอยากจะเอาไป ทำท้องต่อนะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ วัวตัวนี้ เคยมีลูกมาแล้ว สองตัว นะครับ เคยมีลูกมาแล้วสองตัวนะฮะ ถ้าท่านทำท้องได้ ก็ตัวที่สามละครับในท้องนะครับ วัว ค่อนข้างให้ลูกห่างครับ เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย แกเนี่ยเลี้ยงสมบูรณ์เกินไปพี่น้องครับ อาจจะทำให้การผสมเทียมเนี่ยค่อนข้างจะติดยากสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะ อันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับ พูดจาภาษาวัวรีวิวตามตรงไม่มีปกปิดครับนะฮะ ถ้า ในมุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่าผสมตัวน่าจะดีที่สุดครับนะฮะ ผสมตัวน่าจะดีที่สุด เนี่ยนะครับ ตัวที่หนึ่งฮะ ตันโหนก แข้งขา แผ่นหลังนี่แตกเป็นกระดานเลยครับนะฮะ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เดินหนีครับนะฮะ ไม่ ไม่ได้วิ่งชนนะ เดินหนีนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะให้ดูอีกมุมหนึ่งรวมๆอ่ะ ราคาครับผม ตัวนี้นะฮะ ที อาร์ อาร์ เจ็ดห้า เนี่ยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องครับ ราคาท้องว่างนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมค่าขนส่งพี่น้องครับ วัวอยู่ที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นให้ตรงหน้าจอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะถ่ายรวมๆให้ดูครับ เดี๋ยวดู number ดูเบอร์ดูอะไรด้านโน้นด้านนี้นะครับ ดูให้ครบเลย เอาละครับ ไปดูตัวต่อไปกันก่อนครับ ตัวถัดมาพี่น้องครับ เป็นแม่ของตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะ คือตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ยืนติดกันเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่าประวัติแล้วก็เดี๋ยวพาเดินดูทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้ดูนะฮะ ประวัติก็คือ Miss ที อาร์ อาร์ หกสามทับห้าหก พี่น้องครับ หกสามทับห้าหก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนสาม สองพันสิบสาม นะครับ นะฮะ พ่อคือ มิสเตอร์ เอส เค สี่หกหก ครับผม นะฮะ เป็นสาย บี บี บอนสันครับ สูงขึ้นไปอีกก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ อ่า สาม เอช X-ray แปดสองห้า ครับผม อี ที ครับผม ส่วนตัวแม่ของเขาก็คือ Miss อ่า ลำพญากลางนะครับ หรือว่า แอล พี ห้าห้าทับห้าสอง นะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับ ตามใบเพชรเป็นแบบนี้ ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบครับผม เนื่องจากว่าวัวมันลึกมาก กะค่อนข้างลำบากนะครับ แต่เรื่องความหนาความใหญ่เนี่ย ยกให้เลยนะครับผม เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีลูกมาแล้วประมาณ สี่ ตัวนะครับ ปัจจุบันก็ท้องว่างนะครับ แกก็บอกว่าผสมเทียมไม่ติดก็เลยจะขาย ผมก็มาดูวัวแล้วว่าวัวมันอ้วนเกินไป มันก็เลยจะติดยากหน่อยนะครับ ผมแนะนำแกว่าให้อ่าลองผสมตัวดูแกก็เห็นด้วย แต่ว่าแถวเนี้ยมันหาพ่อพันธุ์ผสมตัวรับจ้างผสมที่เป็นเลือดร้อยเนี่ยยากมากๆนะครับ วันนี้ก็เลยบอกขายนะครับ ตัวขวามือนะฮะราคานะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่ากัน ตัวซ้ายมือราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่ากันนะครับ ราคายกคู่นะครับ จากแสนห้าหมื่นลดได้นิดหน่อยนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับผมนะฮะราคาเปิดยกคู่ก็อยู่ที่แสนห้าราคาแยกก็เป็นราคาขายนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ส่วนถ้าเหมาสองตัวลดได้นิดหน่อยอาจจะช่วยค่าลดค่าขนส่งได้บ้างนะครับ แต่ว่าก็ลองโทรมาคุยกันตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้เอาละครับ เดี๋ยวผมพาดูอีกมุมหนึ่งครับผม มาดูมุมด้านท้ายสวยๆ ตรงนี้อาจจะ ย้อนแสงสักนิดหนึ่งแต่คงได้เห็นชัดเจนแล้วครับพี่น้องครับ ดูท้ายดูมัดกล้ามเนื้อดูโคนหางนะครับ ดูพลังของเปลือกสับปะรดนะครับเปลือกผลไม้ที่คุณลุงหามาให้วัวกินนะครับแล้วก็มีหญ้าสดหญ้าขน และก็ฟางแค่นั้นเองคุณลุงยืนยันนะครับว่า ไม่ได้ใช้อาหารข้นนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ใช่วัวขุนแต่อย่างใดนะครับยืนยันนะฮะเป็นวัวแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับเนื่องจากว่าอ้วนขนาดนี้คุณลุงก็ต้องมีปัญหาเรื่องผสมติดยากบ้างนะครับ นั่นนะครับโลโก้ชัดเจนนะครับมองมุมนี้อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ ที อาร์ อาร์ เจ็ดห้า กับ ที อาร์ อาร์ หกสามทับห้าหก ครับผมเนี่ยนะฮะ body ร่างกายนี่ดูไกลๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่ามุมนี้ย้อนแสงครับเดี๋ยวผมให้วัวขยับนิดนึงครับผม เอาละครับตอนนี้ ผมให้น้องขยับให้ดูโลโก้ดู body มุมที่ไม่ย้อนแสงตัวข้างหน้านี่คือ ที อาร์ อาร์ เจ็ดห้า นะครับ นะฮะปัจจุบัน ท้องว่างนะครับแล้วก็ตัวหลังเนี่ยเป็นแม่ของเขานะครับท้องว่างเหมือนกันนะครับยกคู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้พี่น้องครับแต่ว่า ถ้าแยกก็คือตัวละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ฮะโลโก้ชัดเจนครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูมุมนี้ครับ นี่ฮะ ที อาร์ อาร์ หกสามทับห้าหก ครับ ต้องยืนไกลๆฮะมันมันเต็มกล้องจริงๆครับดูครับ เนี่ยฮะ <coughs> ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยห้าสิบบวกลบนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกวัวมันลึกแล้วแล้วมองเหมือนดูเตี้ยแต่จริงๆวัวไม่เตี้ยครับผมเนี่ยฮะดูครับโอ้โห ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆครับ body กระดูกเนื้อหนัง นะครับมัดกล้ามเนื้อเนี่ยแผ่นหลังเนี่ยหนาเป็นกระดานเลยครับนะฮะเดี๋ยวผม ปรับกล้องแล้วให้ท่านดู ส่วนหลังนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับดูกันสดๆเลยครับ นี่ฮะ ดูแผ่นหลังครับ ดูครับผมโอ้โห สุดยอดมากๆครับดูฮะกระดูกแข้งขา สมบูรณ์ทุกอย่างครับ นะฮะแต่ว่าภายในอย่างที่บอกนะฮะผสมอาจจะติดยากนิดนึงอ่ะดูท่าเดินครับนะฮะทุกตัวไม่มีปัญหาในเรื่องของท่าเดินนะครับแข้งขาดีไม่เจ็บไม่ป่วยครับวันนี้ ต้องการย้ายบ้านแล้วครับนะฮะต้องการย้ายบ้านยกคู่เลยก็ได้ นะครับใจก็อยากให้ยกคู่ครับถ้าเอาไปตัวเดียวเนี่ยอาจจะ อีกตัวหนึ่งอาจจะ ไม่มีเพื่อนนะครับอาจจะหงอยเหงาสักนิดนึงอ่ะดู ที่เขาถ่ายออกมานะครับเป็นสีเขียวเลยนะฮะแสดงว่าหญ้ากับฟางแล้วก็เปลือกผลไม้นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกครับ นี่ฮะไม่ใช่เรื่องโกหกครับของจริงของแท้ครับผม ดูครับ เอาละครับสนใจโทรเข้ามา ตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับวันนี้มีแค่สองตัวครับผมบางละมุงชลบุรีนะครับ บางละมุงชลบุรีวันนี้ย้ายบ้านสองตัวแพ็คคู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้ครับนะฮะต่อรองได้นิดหน่อยนะครับถ้าแยกก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ